อันนี้รีวิวให้พ่อจะรีวิว อ่างอาบน้ำนะครับ อันนี้อ่างอาบน้ำนะครับนอนได้สองคนเลย ตอมสูงเท่าไหร่ตอม
ร้อยหกสิบแปด
คิวซังล่ะ
ร้อยสาม
เอาเอาโทรศัพท์ไปเล่นในน้ำน่ะนะ เอาออกมาเลย
มันไม่โดน
เอาออกมาเลยเดี๋ยวตกน้ำ ใครบอกเอาไปเล่นอย่างนั้น วางไว้วางไว้ เอออีคิวทำไม
นี่ไงหลักฐานนี่
นั่นแหละถ้ามันจมน้ำแล้วพ่อไม่ซื้อให้ใหม่เลย
อ่าพ่ออัดคลิปแล้วนี่ อันนี้มีมีกี่ชั้นมีสามชั้นใช่ไหม
คิวลองมุดน้ำดิ
มา
อ้าวก็ไปเปิดเอาดิ
อืมน้ำมันตากแดดนะ
ต้องไม่เป็นต้องไม่เป็นอันนี้เลย
ถ่ายอยู่นี่
เดี๋ยวพ่อจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วพ่อจะเดินไปหานะ นี่
อยากไปดูหนัง
ไหนดูสิ น้ำเย็นไหม
อยากไปดูหนังแหม
เออ
เย็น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  นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะฮะ หันหน้ามาดิ นี่แล้ว
ผ้าลงไปทำไมน่ะนะหืผ้าเปียกหมดแล้ว
ไปอ่ะชม
หื
ว้า
ผ้าเปียกหมดแล้วนี่
ฮะ ผ้าเปียกหมด
แล้ว นี่ เอาเลย
เอ๊ะ อืม นี่ นี่เล่นดีนัก
อ่าพริกเหี่ยวเลยนี่พริกดูดิแม่ปลูกพริกไว้สี่ต้นนะ อันนี้ซื้อมาทำไมโอ่งนี่ แม่ซื้อมาทำไมนี่ จะมาทำอะไร พ่ออัดคลิปอยู่นะนี่พ่ออัดคลิปอยู่นะนี่
แล้วรดน้ำฝั่งนี้กัน
น้ำนะพ่อปิดน้ำนะ
เนี่ยเท่าไหร่
สับเปียกแล้วนี่
เออตอม
เปียกน้ำแล้วนี่
เอ๊ะ นี่แหละมันจะพังไง